สวัสดีค่ะ หอมนะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกหนึ่งคลิปค่ะ วันนี้หอมจะมาทำ reaction ฝั่งของ T-pop นะคะ ก็คือ Yin War ค่ะทุกคน เย่เป็นแบบ วายนิดนึงนะคะ ชื่อเพลงว่าอ้อนไม่เก่งค่ะ ก็ตอนแรกๆกะว่าจะมาเปิดเพลงฟังอะไรกำลังจะแบบว่ามาทำงานลงฟอร์มออเดอร์อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็แบบตีสองกว่าแล้วนะคะทุกคน MV ปล่อยออกมาประมาณ 6 ชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้ยอดวิวก็150,000ค่ะทุกคน คือส่วนตัวหอมไม่ทราบเลยนะว่ามันมีเพลงนี้บังเอิญมาเจอเข้าพอดีอะไรอย่างงี้ก็แบบเป็นของ Yin War เหรอ ก็เลยได้เข้ามาทำนะคะ ยังไงเราไปดู MV นี้กันดีกว่านะคะ หนึ่ง สอง อ้อนไม่เก่ง
อยู่ตรงนี้ขอแค่เพียงเฝ้ามอง ไม่ได้เรียกร้องว่าต้องดูสำคัญ แค่ได้ใกล้ชิดเท่าที่เธอต้องการ หน้าที่ของฉันมันก็คือรักเธอ รักเธอ เท่าไร เท่าไร เท่ากัน บ่อยครั้งเธอตั้งคำถามกับฉันว่ารักที่แน่หรือเปล่าไอ้ที่คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้นมันเริ่มจะเก่าลองสูงลองหวานดูแล้วไอ้คนอย่างฉันมันไม่เข้าตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ทุกๆอย่างก็ยังเหมือนเดิม
เป็นเพลงของ ที่แต่งให้แฟนคลับหรือเปล่า
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็รักมันเออก็อาจไม่อยากจะมีให้เธอผู้เดียว ตอนจะมีใครรุมรอบกายตอนจะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล อาจไม่หวานรักฉันแค่นานแค่ไหน
โอ้ยอันนี้คือแบบ
อาจมีเพียงครั้งเดียวที่บอกรักเธอ แต่ไม่เคยเผลอที่ไปบอกรักใคร เท่าไร เปิดครั้งเธอตั้งคำถามกับฉันว่ารักเธอแน่หรือเปล่าไอ้ที่คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้นมันเริ่มจะเก่าลองสู้ลองหวานดูแล้วไอ้คนอย่างฉันมันไม่ได้เข้าตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ
เอ้ยมีท่าเต้น
ที่แค่ยิ้มมุมปากก็รักมันเออก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนจะมีใครรุมรอบกายก่อนจะเดินออกไปเธอมองมันคงไม่เจอ
อันนี้เขาต้องมี challenge เต้นใน TikTok ป่ะเนี่ย
ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล
โหพี่ต่อคือแบบดีมาก
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็รักมันเออก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนจะมีใครรุมรอบกายก่อนจะเดินออกไปเธอมองมันคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล อาจไม่หวานรักฉันแค่นานแค่ไหน อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันเออก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนจะมีใครรุมรอบกายก่อนจะเดินออกไปเธอมองมันคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล
เพลงออกแนวแบบ กามิกาเซ่เหมือนกันนะอารมณ์ประมาณ ช่วงแบบ ไปฟังแก้วแรกๆกับ เคลติกเหมือนกันนะแบบ ชิลๆแล้วก็มีแรปนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ เออเพลงน่ารัก ตอนแรกๆเข้าใจว่าแบบ MV มันจะต้อง feel แบบสองคนอ้อนกันแต่นี่เปล่าจ้านี่อ้อนแฟนคลับ เพลงนี้เพื่อแฟนคลับ จ้า โอเคค่ะทุกคนก็ขอจบ reaction เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย